คุณผู้ชมอาจจะเห็นเรื่องราวต่างๆ นานาในข่าว ดูผู้หญิงคนนี้ร้ายเนาะแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมรู้จักอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมจะรักเขาเหมือนที่เรารัก แล้วเรื่องของการดูแลตัวเองก็เต็มที่ทุกเรื่อง
ไม่อยากแก่ ไม่อยากไม่สวย อยากอยู่กับโดยเฉพาะวันนี้
อืม
อยากมีชีวิตยาวๆอยู่ดูลูกว่าใครจะมาเป็นแบบว่าลูกเขยฉันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหมองข้ามมองข้ามวันนี้นิรินอายุเท่าไหร่
สิบขวบแม่
<laughs>
สิบขวบ
เมื่อเช้ายังเห็นคลิปเด้งขึ้นมาเลยที่ไปตลาดกันน่ะ
ใช่ไปช่วยไปช่วยปู่ทำงานไปช่วยปู่รีวิวขายแผง
ใช่ไปช่วยปู่ทำงาน หนูต้องดูแลอะไรบ้าง พี่หนุ่มแหม่มรู้แหละว่าหนิงเป็นคนดูแลทุกมิติของชีวิตเลย
ค่ะ คือจริงๆถ้าสมมุติในเรื่องของสุขภาพ
อืม
เอาจริงๆอ่ะที่ผ่านมาเนี่ยพอตอนที่เรายังไม่แบบสี่สิบปลายๆคือยังไม่เข้าเลขสี่เราจะดูแลแต่ความสวยความงามทุกคน
อืม อืมอืม
หาวิตามินบำรุงผิวอะไรก็ได้ข้างนอกต้องดี
ข้างนอกต้องต้องดีเออ
วิตามินบำรุงผิวครีมดีๆอะไรดีๆแต่พอเข้าเนี่ยวัยแบบสี่สิบห้าเนี่ย
อืม
เรารู้สึกว่าสุขภาพเราอ่ะมันมัน
นี่สี่ห้าแล้วเหรอเนี่ย
สี่สิบห้าแล้วสิ้นปีนี้แม่
แป๊บเดียวเองเนาะ
ใช่สุขภาพมันไม่ได้โอเคแล้วแม่จำได้ไหมตั้งแต่ตอนเราทำสมาคมเมียจ๋าด้วยกัน
อืมอืม
เรามีปัญหาตั้งแต่ตอนนั้นว่าหนิงใส่รองเท้าส้นสูงยืนนานไม่ได้แต่
ใช่เริ่มเป็น
เริ่มเป็นแล้วดูแต่ด้วยอาชีพเราเนี่ยต้องใส่รองเท้าส้นสูงตลอดเวลาเราทำรายการทั้งวันอย่างน้อยๆวันหนึ่งเนี่ยต้องมี
เวลาใช่ และทุกวันนี้ก็ทะยานนะ
ใช่ก็ยังทะยานอยู่ ห้าหก ชั่วโมงไปงานอีเวนต์อย่างเงี้ยบางทีหูยนานมาก
อืม นาน
แล้วด้วยความที่เราทำงานหนักๆแบบนี้มีวันหนึ่งเราเล่นกับลูก
อืม อืม
อยู่ๆนั่งลงไปแม่มันไม่ใช่อาการแบบ เราไม่ได้ตอแหลเลยนะนั่งแล้วมันขึ้นไม่ได้มันปวดหัวเข่าแบบจี๊ดแบบ
อืม
แล้วพอเราจะ
ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำหนักตัวด้วยนะ
ไม่เกี่ยวกับน้ำหนักบางคนบอกน้ำหนักตัวบอกไม่เกี่ยวเราผอมๆเนี่ยจี๊ดแล้วแบบเฮ้ยอะไรแล้วเราก็รู้สึกจะลุกลุกไม่ได้แล้วพอยืนขึ้นมาเซ
อ่า ไม่ไม่เกี่ยว อืมอืม
อ่ะครั้งที่หนึ่งไม่เป็นไรแล้วเสร็จแล้วก็ก้าวเดินต่อไปได้ปกติ
อืม
ไปกองถ่ายก็เจอเหตุการณ์เนี้ยเดือนนั้นทั้งเดือนเจออย่างเงี้ยจี๊ดอยู่ที่หัวเข่ามาทีแล้วอยู่ๆก็หัวเข่าบวมแล้วก็ปวด
มาทีมาที อือฮึ โอ
ป้วดอ่ะความรู้ของเราคือต้องกินคอลลาเจนรีวิวกันทุกรายการหนิงทำพิธีกรหลายรายการหนิงมีคนมาซื้อรายการหมดกินคอลลาเจนหัวเข่าหายปวดไอ้กรอบกรอบแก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 บกรอบกรอบหายแน่กินทุกยี่ห้อที่มันมีอยู่ในรีวิวรายการที่เขาเอามาให้
อืม อืม อืมอืม
ไม่ดีแฮะ ช่วงหลังเขาฮิตการเล่น TikTok กันหนูก็จะต้องฝึกการเล่น
อืม
TikTok บ้างไปเจอรีวิวอันนี้ใน
อืม
TikTok แล้วแม่สิ่งที่หนูสนใจคือรีวิวเขาอะ เจ็ดสิบกว่าล้านวิวอะแม่แม่เห็นอันนี้ปะ
อืมอืม อืม อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้นี่นี่เห็นปะเดี๋ยวนะนี่ตัวนี้เอามาให้ดู
อืมโอ้ โอ้ ไม่ใช่ เค นะคุณผู้ชมขา เจ็ดสิบห้าจุดสี่ เอ็มนะ
เจ็ดสิบห้าจุดสี่เอ็ม
หมายถึงล้านนะอันเนี้ย
ล้านวิวซึ่งมันเป็น
มันคืออะไร
มันเป็น black seed ก็คือตัวนี้ตัวนี้ที่หนิงเอามาให้ดูนี่ตัวนี้มันเป็นแบบว่า
อืม อืม
มันเป็น black seed มันเป็นเขาเรียกว่างาดำงาดำแต่เม็ดที่เขาเป็นเนี่ยมันเป็นเม็ดเม็ดแบบเม็ด
อืม
softgel โปเขาเรียกว่าโปรติว่า black seed
อื
ซึ่งพอเห็นตัวนี้สิ่งที่สนใจอันดับแรกนะไอ้โปรติว่า Black Seed ทำไมของประเทศไทยเราแต่มีเจ็ดสิบห้าล้านวิวมันเยอะมากจนทำให้เราอ่ะอยากเข้าไปดูปรากฏเข้าไปดูเขาบอกว่า
อืม อืม
Black Seed ตัวนี้เป็นสายพันธุ์อุบลราชธานีสามแล้ว
ในเมืองไทย
ในเมืองไทยของไทย
ว้าว
แล้วหนูเป็นอะไรที่ถ้าเป็นของไทยๆอ่ะแปลกไหมแม่หนูจะสนใจ
อืม อืม
เกี่ยวกับงานวิจัยไทยเพราะงานวิจัยไทยนะต้องบอกเลยว่าเป็นงานวิจัยระดับโลก
ใช่
แต่คนไทยเราเองอ่ะกลับไม่สนใจ
อืม
แล้วตัวนี้นะได้รับการวิจัยนะโดยศูนย์วิจัยพืชไร่อุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เขาบอกเลยนะว่าตัวเนี้ยมีสารเซซามีนนะคะแล้วก็ให้สารอนุมูลอิสระเนี่ย
อืม
สูงมากมีแคลเซียมสูงมากกว่านมถึงหกเท่า
ว้าว
หนูสนใจขึ้นมาทันทีเพราะเอาพุ่งตรงหนูกินประเภทคอลลาเจนทุกยี่ห้อมา
อืม เจอมาหมดแล้ว
เจอมาหมดแล้วก็ไม่ดีขึ้น
อืม
ไปฉีดสเตียรอยด์เข้าเข่าก็ไม่ดีขึ้นพอระยะเวลาผ่านไป
อืม
สามสี่ เดือนก็กลับมาเป็น
กลับมาเป็นอีก อืม
แต่หนูก็เลยแบบเอาว่าลองตัวเนี้ยคืออันนี้อันนี้บอกเลยนะเป็นสินค้าตัวแรกที่เชื่อรีวิวเพราะด้วยความที่รีวิวเยอะแล้วรีวิวเยอะขนาดนี้แสดงว่าของต้องดีจริงๆ
อืม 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 อืม
ทานวันละสองเม็ดตอนเช้าปรากฏทานไปได้สามวัน
อืม อืม
อยู่ๆไออาการที่เราเราปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเวลาเราจะลุกจะขึ้นเราก็จะต้องขยันเนี่ยอยู่ๆมันก็เดินไปเดินลุกขึ้นไปพลิ้วเฮ้ย
พลิ้วพลิ้ว อือฮึ
ทำไมมันไม่ปวดก็เลยทานต่อเนื่อง
อืม มันเหมาะกับใครมั่งอะ
จริงๆเหมาะกับทุกเพศทุกวัยมากแล้วเดี๋ยวนี้ไออาการปวดเข่าปวดข้อก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเด็กๆก็เป็น
เด็กๆก็เป็น ใช
แล้วรุ่นพวกเราก็ยิ่งเป็นแล้วแม่หนิงเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าที่สุดของที่สุดแล้วทั้งหาหมอฝังเข็มกินยาสารพัดทุกอย่างคือดีในช่วงที่ได้ยาดีในช่วงที่หาหมอแต่ก็จะมีอาการกังวลเขาก็ทานเหมือนกัน
่ อืม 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 เป็นไงมั่งผลลัพธ์
ตอนนี้ก็พลิ้ว
โอ
ใช้คำว่าพลิ้วนี่เดี๋ยวคืนนี้จะบินไปเกาหลีเที่ยวหิมะด้วยกัน
้ย ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันเพราะก่อนหน้านี้ชวนเที่ยวไหนก็ไม่ค่อยยอมจะไปเพราะเขาก็จะกังวลว่าลูกต้องมานั่งดูแลเขา
กังวลอืม อืม
แต่พอตอนนี้เราทานเองเราดีพอเราทดลองดีเราก็จะส่งต่อให้คนในครอบครัวเรา
ครอบครอบครัวใช่
ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าเอาจริงๆแล้วถ้าใครมีปัญหาก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะหันกลับมาใส่ใจเรื่องสุขภาพกันนิดหนึ่ง
มันเป็นเหมือนสกัดเย็นไหมอะพวกเราทีมงานใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เป็นสกัดเย็นใช่ป่ะเพราะว่าจริงๆอะการสกัดเย็นคุณค่าของมันจะยังอยู่ครบเลยนะ
นี่หนิงให้ดูแม่เม็ดเป็นอย่างนี้ นี่เม็ดเป็นอย่างนี้
มันมาเป็นแบบเม็ดเล็กๆซอฟต์เจล
มันมาเป็นเม็ดนี้ softgel
อ่า เดี๋ยวให้กล้องดูด้วยคุณผู้ชมอย่างนี้เลย
ใสปิ๊งอ่าดูนี่นะคะ